เอ้า ไหนละปั๊มลมช่าง
ที่นี่เกี่ยวข้าวได้กี่ไร่
ฮะเอาไป
กี่คัน
คันเดียว
โอ้400กว่าเลยนะ
400กว่าแล้ว
เอาไปนู่นบ่เอาไปปะที่ร้านบ่
ทีแรกผมจะไปแถวนี้เลย แล่นไปหาปั๊มลมนี่แหละ
โอ้ อยู่นี่แหล้วนี่ที่
ครับ
ไอ้ในน้องไม้งามนี่แหละ
นี่แหละไปหาปั๊มลมตรงแกนี่แหละ
โอ้ โอ้เออแม่นแม่นแม่นนี่ปรับลมเฮาอยู่
ครับ
โอ้นี่ครับตัวทดครับ สบายเลย ตัวทด
นี่ดิ่งมาจากสาย2เลยเนี่ยดิ่งมาจากบ้านเลยใช่ไหมเนี่ย
มาจากบ้านเลย
โอ้มา เอ้าไหนแต้มโทรไปหาตะนด ตะนดไม่มา
ไม่มา
โอ้
เชื่อไหมพี่ว่าผมขับรถมอเตอร์ไซค์มา
ฮะ
ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มา
โอ้
วันนี้วิ่งมาจากสาย12เรานู่นนะ
ครับ
อาด
ผมขับมอเตอร์ไซค์มาจากบ้าน วันเนี่ย มาอย่างกับบินแล้วมา
แล้วแต้มอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
ไม่รู้เนี่ย
บนรถธงบ่หรือว่า
เอ๊ะทางบนรถคงน่าจะลงมาแล้ว
อันนี้หนุนแมลงแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปเอาปั๊มลมเราปั่นอัดเลย โอ้มันถอดง่ายเหลือเกินตัวทด กำลังมันได้เนาะสบายสบายเลย มีอย่างนี้ไว้ติดรถก็ดีนะครับ เนี่ยไม่ได้ออกแรงมากเท่าไหร่เลย ไม่ต้องโหนด้วย
พี่เหมือนหมุนนี่เครื่องคูต้า
เออเหมือนหมุนอีแท็กเลย หมุนง่ายเหลือเกิน นี่ครับรวมหมดแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งบอก อันนี้ก็เราก็จะจอด พักเที่ยงกันแล้วด้วยครับ เที่ยวนี้เที่ยวท้ายแล้วก็ยกไม่แรงขึ้นแล้วนะ โอ้นี่ช่างมาจากสาย2เลย โอ้แบตเตอรี่จะหลุดแล้วแต้มเอ้ยมึง
เปลี่ยนทีเดียวฝามันฝานะ
ปิด อ๋อแบตเตอรี่มันลูกใหญ่กว่า มาจอดครับ
วันก่อนไปนู้นนะ บ้านจันดุมนู่นไหม
โอ้ไปจันดุมด้วยนะ โอ้
รถไฟ
รถคนสายเก้า
ปุ๊บเดี๋ยว
สายเก้า
โอ
รถ้ นารินพืชผลนะ
อ๋อ
โอ้ <laughs> ไปยังจันดุมเลย จันดุมอยู่นู่นนะครับประโคนชัย
ครับ พระพาชัย
ไอ วิ่งลัดออกซอยบ้านช่างเจได้ บ้านจันดุมที่จะวิ่งไปพระพชัยอ่ะ ทะลุออกนู่นก็เป็นสามแยกครับสามแยกจันดุม
รั่วล้อไหนไม่รั่ว
โอ้
จบรั่ว ล้อหน้าด้วย
ไม่แล้ว อยากรู้ว่ามันไปเหยียบอะไรวะยางก็ยังใหม่เลย
ที่เราพ่อมั้ง
เนาะผ้ารองคอส่วนมากเนาะ
กัดเจอพี่
ส่วนมากยางหน้ามันไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่หรอกพูดถึงอ่ะ แต่นี่เรียบร้อยเลย เดี๋ยวจอดกินข้าว ถ้าแกไปติดอยู่คนเดียวโทรมา
ที่ไหน
ไปติดอยู่นู่นตรงที่ไปดูทุ่งนาเขาอะที่ว่าเขาจะให้ลอกอะ แกไปติดอยู่คนเดียวล้อหน้าตกหลุมล้อหลังลอย <laughs> โทรหาใครก็ไม่ติดไม่มีสัญญาณหยอก โทรมาหาพี่อะ
ไม่ทำไงอยากขึ้นแล้วบอก
แกเดินหาก้อนดินมาวางเสียตินอะ
ได้ไหม
ฮะ
ได้
ขึ้นได้แล้วไปซื้อกับข้าว ไอ้ตรงนู้นมันมีทางลัดไปเหมือนกันบ่
ไม่รู้เลย
ไม่เคยไปใช่ไหม ครับทอทงรอเหลาน้อยครับเหลาน้อย ปาดหน้าดินเสียบอย จะรู้จักจอดหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ตะเลิดมาอีกล่ะ
ไปไหนแล้ว
มาไม่เป็นไรแล้วกับข้าวยังไม่มาเนอะ
ไม่รู้ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าตะเลิดมาอีกก็ เทกองอัดไว้แล้ว
เต็มอยู่ไหนเต็มอยู่ร้านนั่นบอก
ไม่รู้ยังไม่ตอนแรกเห็นมันเดินไปตรงสวนมะพร้าวนั่น
ไปคือไปต้มไปไหนไม่รู้
ไปกับต้อมบ่เอ้า เนี่ยมันโทรบอก ช่างมา นี่เลยยกใส่รถไปนู่นเลยไป ที่แคมป์เรานู่นแหละ
มาได้แล้ว
ฮะก็นั่นแหละเอาไปงัดออกตรงนั้นแหละ ก็ต้องใช้ปั๊มลมเลย ต้องใช้ปั๊มลมเนาะ นี่ครับทิ้งไว้นี่แหละครับรถแม่แรงลง <laughs> หัวทิ่มเลย
มีอุปกรณ์มากมาย
นี่เหล็กงัด ถอดง่ายมากเลย อันนี้เผากลาง เผากลาง รถอะไรผมไม่รู้นะครับ
ทำไมอีแตนก็กระบะเนาะสองอย่าง
ใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นรถเล็กอะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเป็นรถอะไร ส่วนมากโซนนี้ก็จะเป็นอีแตนเยอะใช่ไหมธง นี่งัด บริการถึงที่ครับ
ดูเขาทำนี่ง่ายนะ
ง่ายนะ ลองทำเองดูดิ <laughs> ลองทำเองนี่ไม่ออกหรอก โอ้ค่อยเชื่อหน่อยมันเด้งเลย นั่น
ลองคอ
นะ
พาลองคอกัด
เรียบร้อย
โอ้ลองคอ เปื่อยยุ่ยเลย นู่นครับลองคอขาด
เปลี่ยนผ้ารองคอใหม่
ผ้ารองคอด้วย ยัง ในด้วยเลย
เปลี่ยนแล้ว
เลย
ฮะ
เขียนทิ้งเลย
เพราะว่าถ้าผ้ารองคอไก่งี้เราเป็นรอยแล้ว
พวกอะไรพี่กอ
น้องคอน
น้องคอนขาด
ขาดเป็นรอยฟัน รอยฟันเลยธง อยากเลยจึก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 
โอ้
บักอาม
หลายที
กัดใกล้ๆกับหัวจุกด้วย
สอง สาม
ว้า กัดเป็นทางเลยอ่ะป่าไม่ได้หรอก
เลย
เนี่ยมันขาดแบบนี้เลยนะขาดหยัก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 อย่างนี้เลย
นี่
ตัดปัญหาแบบ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะรั่วอีกก็เปลี่ยน นี่ ของพี่นี่เปลี่ยนทั้งยางนอกยางในเลยล้อหน้าแต่ล้อหลังเอายางนอกเดิมยางในเดิม <laughs> ย้ายเอายางในข้างหน้ามาใส่ข้างหลังด้วย หอนไปด้วยกันบ่สองคน
จะไปไหนไม่รู้
แต่ว่าไม่เห็นไอ้แต้มหรือว่าอยู่บนรถไอ้อาร์มหรือว่าอยู่บนรถไอ้บอยก็ไม่รู้ เดี๋ยวช่างก็จะไปใช้ปั๊มลมครับ
เช้านี้พี่เข้าไปหาอ้วนอยู่เหรอ แล้วบอกแต่ยายบอก
เมื่อเช้านี่เป็นไงไม่รู้ขับรถกึกกึกอยู่มาเลยมองกระจกก็ไม่เห็น แดดส่องตาเนาะ ตกทางนั่ง ถอยไปถอยไป อ้าวเฮ้ย ตกทางแล้วนี่หว่ารอบสองอีกโอ้ยมองไม่เห็น พอแดดส่องใส่กระจกปุ๊บมองกระจกดำไปหมดเลยอะ พวงมาลัยมันเอียงเลยวะเดี๋ยวต้องไปตั้งพวงมาลัยใหม่ของพี่อะ เพราะว่าดึงพอดึงตรงปุ๊บรถจะไปซ้ายทันทีเลย ต้องตั้งพวงมาลัยใหม่ ถอยเข้าไปเทครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปเติมลมทีนี้ใส่ยางแล้วก็เติมลม ดีนะมันมีร่มเนาะ <laughs> อยู่ในสวนปาล์มพอดีเลย รวดเร็วครับทำ เสร็จแล้ว ตอนแรกถามว่าแต้มเองได้ ใครมาปาให้บอกพี่โน้ต ก็ว่าเอ้ยพี่โน้ตเฮ้ยลงไปลึกเด้อ ยิ่งไม่มีที่ให้ดึงโซ่ก็ไม่มีแล้วด้วย พี่เก่งไปแล้วนะ
พี่ก็ ตอนเราใส่เนี่ยไหนยาวกัน
โอ้ลั่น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 โอ้ ลั่นนะครับ เออลั่นอยู่นู่นเลย นะ TikTok มาแล้ว TikTok มาแล้ว TikTok มาแล้วโอ้
มาลงเอาข้อขาดดิเว้ย
บ่ได้เอาคอนมาติ อ้าวคอนก็อยู่พุ่นเว้ย คอนอยู่หมองเท่พุ่นไอ้หมองอยู่พุ่น
ลงเอาไปเติมพุ่นแม่นบ่ ไปเคาะอีพุ่นอะไรตัว
ไปไปเหยียบไป เหยียบ
เอออย่าไว้อย่าไว้เสียบอย เออนี่ ทุกอย่างใส่เป็นเครื่องมือได้หมด <laughs> นี่ครับเรียบร้อยครับยางต่อแต้ม เดี๋ยวก็จะเอาไปเติมลมแล้วก็เอากลับมาใส่ครับ ตอนนี้ก็ อยู่ท่านี้ไปก่อนเด้อแต้มเด้อ โอ้
ยังหิวเลยว่ะ
เหม็นขัดเลย <laughs> อย่าว่าแตรถอ้ายวะนี่ พวกเฟื่อง แห้งๆกับเป็นคือกันแล้ววะดินแบบนี้วะ
ไปเคาะตรงไหนอ่ะ
โอ้
เคาะตรงไหน
นี่เหรอ แถวไหนไม่รู้
ยังแรงเลยเหรอ
เอออย่างไร
เป็นยัง ฮะ
ทีแรกก็นึกว่าโดนชนแล้วทีแรกโอ้
เป็นยังอ่ะ
วัวมันตื่นแล้วทีนี้เจ้าของแกปล่อยเชือกวัวมันดึงเชือกไม่อยู่
ชนเลยเหรอ
เจ้าของมาเคาะรถ เคาะอย่างแรง
นะ <laughs> เคาะเราตกใจใช่ไหม
เออตกใจเลยมองหากระจกเอ้าวะ
จะได้เอานี่เนี่ยเติมลมไม่บ่
ตุ้มตุ้มตุ้มเลยบ่
เรียกอะไร
ไอ้ตรงทุ่งนาน่ะนะ
เรียกอะไร เรื่องเนี้ย
วัวเขาตื่นเขาบอก
วัวเขาซื้อวัวเอามาใหม่
ไม่ว่างัว เขาเพิ่งซื้อมาใหม่
เออเขาซื้อมาใหม่ที่นี่เขาดึงวัวไม่อยู่ไงเขาปล่อยเชือก
โอ้เขากลัวว่ามันจะมาชนรถ
ก็มาเคาะอย่างแรงเลยเฮ้ย บอกดีๆกันนะเราไม่ต้องมาเคาะรถมาอย่างนี้เดียว
เอาแล้วเจ้าของไปไหนเนี่ย
ไม่กับต้อม
โอ้โห
เจ้าของน่ะ
เอ๊ะแต่นี่ ยางหน้าก็ยังใหม่อยู่นี่หว่าเนี่ย ไอ้ยางหลังอ่ะ
โอ้ยกับนี่แหละมาเปลี่ยนให้นี่เบิร์ดคู่เลยของผม
อ๋อทีนี้ก็เลยจะเปลี่ยนยางหน้าเอาคู่หน้าไปไว้ฝั่งนู้น
เอ๊ะมันไปอะไรไก่ต้อมมันยืมมารถพี่ไม่ใช่หรอที่แรกอะ
เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเติมลมครับ ต่อแต้มก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเด้อ
อยู่แบบเดี้ยงๆไปก่อน
เอออยู่แบบนี้แหละ นู่นแหละคืนนี้ก็มานอนเฝ้าสวนปาล์มเด้อ แกล้งบอกมันโอ้ แต้มเอ้ยกระทะแตก แกล้งแต้ม สงสัยเองต้องนอนเฝ้ารถอยู่ที่สวนปาล์มแล้วว่ะ ตายเลยแต้มชักเลยแหละเงาแต้มยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย ไปแล้วถอยรถออกอ้ำ
ไปได้แล้วล่ะ
ไปบ่ได้
<laughs> เอาไปขึ้นรถ ก็พักเที่ยงครับ ของผมก็ยังไม่ได้ทำปากนกแก้วเลยนี่ ตอนนี้ก็ไปอยู่ท่านี้แล้ว โอ้ย ไปตะพืชแล้วครับ ปากนกแก้วผม ไม่มีเวลากลับเข้าบ้านครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อเดือย ซื้อสลักมา ลอกปากนกแก้ว ตอนนี้ก็ปิดอยู่ข้างเดียวครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ